สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนค่ำครับ จะพาไปจับปลาครับทุกคน ปักปลาช่อน ไปเห็นไว้2ตัวครับ ไปเห็นโดยบังเอิญนี่ครับทุกคน ไปจับจิ้งหรีดครับ ไปจับจิ้งหรีดแล้วไปเจอปลาช่อน มันอยู่ข้างสระ ผมจะเอาเบ็ดไปแค่สี่หลังทุกคน 4หลังเท่านั้น แต่เหยื่อเรานี่จะเป็นจิ้งหรีด คอยดูครับ ว่าจะหมานบ่หมาน ปลาช่อนตัวใหญ่ครับนี่ รุ่นข้อแขนเลยทุกคนเนี่ย ไซส์สวยไซส์ใหญ่เลยล่ะ เห็นอยู่2ตัวครับ แต่จะเบ็ดไป4หลัง นี่ครับจิ้งหรีดเพิ่งจับมาสดๆร้อนเลยเมื่อกี้ไปครับทุกคน ผมจะพาไปใส่เลยนี่ครับ ถอดเสื้อไปเลยครับ ร้อนด้วย ฝนไม่ตกสักเม็ดเลยทุกคน ทางแถวนี้ ทางบ้านเพื่อนๆแถวภาคอีสานจนได้กินอึ่งกินเขียดกันแล้ว ทางนี้ยังบ่ตกสักหยดเลยครับ แป๊บ ไปใส่ปลาช่อนกันก่อน ลุยครับผม นี่ครับทุกคนมาแล้วครับ4หลังครับเบ็ดเรา4หลังแท้ๆทุกคน ถ้าเกิดบ่เจอปลาช่อนเพิ่มเด้อ ผมเห็นมันลอยอยู่ข้างฝั่ง นี่ เหยื่อเราจิ้งหรีดกับเบ็ด4หลัง ขอลุ้นทุกคน อาจจะเป็นคลิปบ่ยาวหรอกครับคลิปนี้มันจะเป็นเอาแบบแค่ในลุ้นกันใกล้ๆนะครับทุกคน ลุ้นแป๊บเดียว ว่าจะได้ตัวบ่ได้ตัว โอ้นั่นปลาช่อนปลาหรืออะไรน่ะดำๆ เฮ้ยน่าจะบ่ใช่หรอก ให้ลุ้นกันบ่นานทุกคน โอ้บ่ใช่ มืดหน่อยทุกคน ไฟของผมเป็นไฟ หัวเล็กครับ บาร์เล็กไฟแบตนะ ส่อง อันนี้แจ่มสุดแล้วครับทุกคน นี่ถึงที่แล้ว ส่องดูตามฝั่งก่อนทุกคนเผื่อเจอปลาช่อน นี่ครับทุกคนนี่ช่วงอะไรทางน้ำไหล นี่ครับตรงที่มันขาดเนี่ยครับโอ้นั่นไงยังโอ้ย ทุกคนยังตัวยังอยู่เลย นี่ทุกคนตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้น้ำมันขาดนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมใส่ก่อนทุกคน เนี่ยใส่ตรงนี้เลย ตรงนี้หลังนึง เกาะหลังจิ้งหรีดทุกคน เรียบร้อยทุกคนใส่แล้ว นี่ จิ้งหรีดเรา เดี๋ยวผมจะนู่นข้ามไปใส่ตรงนู้นครับทุกคน ตรงน้ำไหล ไปครับเดี๋ยวข้ามไปใส่กันเลย ผมว่าจะใส่ตรงนู้นสองหลัง ใส่ขวาซ้ายเลยทุกคน ตรงข้างน้ำไหลเนี่ยข้างน้ำตกเนี่ย เพราะว่าสระลูกนี้มันเป็นสระใหญ่ครับ ดูดน้ำสระอีกฟากฝั่งนึงลงมาตรงนี้เราไปปักเบ็ดกันเมื่อวานน่ะทุกคนที่ผมพาไปนะครับ ดูดมาใส่สระนี้ที่ว่าน้ำมันแห้งนะ บ่แน่เลยทุกคนใส่เบ็ดบ่ทันแล้วปลาอาจจะบึ้มเลยก็ได้นะปลาช่อนนะ นี่ผมจะใส่ตรงน้ำไหลนี่ครับ ขวาซ้ายเลยสองหลัง นี่ทุกคน เราดูดมาใส่ตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้ปลาช่อนอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย นี่ อยู่แถวๆนี้ ไปใส่กันเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคน ใส่ไปแล้ว เหยื่อเรา แล้วก็ตรงนู้นหลังนึงครับ ดิ้นๆ เดี๋ยว นี่ครับ เหลืออีกหลังนึงทุกคน ที่ยังไม่ได้ใส่ ไปหาที่ใส่กันครับ ใส่ไปแล้ว3หลังเหลืออีก1หลัง คลิปนี้เอาคลิปบ่ยาวทุกคน เพราะว่ามาเจอปลาช่อนโดยบังเอิญทุกคน อาจจะฟลุก อาจจะฟลุกได้ตัวทุกคน โอ้ ถ้าเกิดตัวบ่ใหญ่นี่ผมบ่ใช่มาใส่เด้ทุกคนเนี่ย ผมเห็นตัวมันใหญ่ครับ ก็เลยลองดู มันจะตัวเดียวกันหรือเปล่าบ่รู้ทุกคน นู่นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ ตรงนู้นตัวนึง แล้วก็ตรงนี้ตัวนึง ผมขอให้มันเป็นคนละตัวเถอะทุกคน ไปหาใส่อีกหลังนึงครับ หลังเดียวสุดท้ายครับทุกคน นี่ เราเอาใส่ตรงนี้เลย โอเค โอเค นี่ครับ หลังที่ 4 เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันครับ บ่นานหรอกครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ ว่าจะติดบ่ติด เป้าหมายของเราคือปลาช่อนครับ ไปทุกคน เดี๋ยวผมขอ อันนี้อะไรนะ เก็บจิ้งหรีดกลับก่อนครับ แล้วค่อยมาลุ้นด้วยกัน ยามด้วยกัน อีกหนึ่งรอบ ผมกะว่ามายามรอบเดียวพอเลยทุกคน อะไร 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 โอ้ นึกว่าปลากินแล้วทุกคน โอเคทุกคน ไป เดี๋ยวค่อยมาลุ้นด้วยกันครับ ไปครับทุกคน ไป ยามเบ็ดปลาช่อนกัน สี่หลัง มันต้องโดนแน่ละทุกคน มันต้องโดนแน่ บ่หลังไหนก็หลังนึงละ นี่ใครมาใส่ปลาอะไรตรงนี้เว้ย อีโง่วะทุกคนเนี่ย นี่ ไปดูเบ็ดของเราดีกว่า สระลูกนี้ปลานิลก็หลายอย่างเด้พี่น้อง แท้ๆ หลังแรกอะ ปลานิลเอาเหยื่อเราไปเล่นละ นี่ เหลือแต่คันเบ็ดอยู่เนี่ย โกโดโกโดอยู่นี่ เราหาจับจิ้งหรีดแถวนี้ใส่แล้วพี่น้อง เสียงจิ้งหรีดร้องอยู่เนี่ย ตัวมันอยู่ไหน จะจับมาใส่ โอ้ เจอตัวจิ้งหรีดแล้วทุกคน นี่ร้องอยู่ข้างท่อแป๊บ นี่เลื่อมๆ เนี่ย เดี๋ยวผมจับมันก่อน แป๊บนึงทุกคน ทันมันบ่ละ มันก็ไวอยู่เด้ ฮึบ อ้าว ทัน นี่ ไป จะใส่ก่อน ปลานิล หลังนี้ปลานิลเล่น โอเคทุกคน ใส่แล้วครับ นู่น จิ้งหรีด ไป ลุยต่อ เบ็ด4หลัง ดู เอามาเตรียมพร้อมแล้วทุกคน <laughs> ปลาได้บ่ได้บ่รู้ เตรียมมาไว้ก่อน เอ๊ะ อยู่คือเก่าพี่น้อง ยังอยู่คือเก่าก่อนเนี่ย เนี่ยเบ็ดเฮาอะ เอ้า อีกหลังนึงอยู่ตรงนี้เดะ หายไปไหน โอ้ ทุกคน หัวจมเลย เบ็ดเฮา อุ้ย เหยื่อหมด โอ้ย จิ้งหรีดเราก็บ่ได้เอามา ทุกคน โอ้โห ทีเนี้ย เดี๋ยวข้าไปฝั่งนู้นก่อนทุกคน เสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ ไปดูกันทุกคน นี่หลังนี้ยังอยู่คือเก่า เนี่ยครับ เนี่ย จิ้งหรีดก็ยังดิ้น แต่หลังนี้เนี่ยทุกคนที่ผมว่านะ หลังมันจม ผมว่าติด เฮ้ย สะใจไหมเนี่ย จะ นั่น อุ้ย ถอนหลักกันเลยทีเดียว อื้อหือ ขุ่นขึ้นมาเลย โอ้โห ทุกคน เอาสิ ดูน้ำ ขุ่นเลย โอ้โห เอาสิ ดู ดูดิว่าจะใหญ่ขนาดไหน อ๋อ ผมจะเอาขึ้นแล้วทุกคน คอยดูเด้อ ลากขึ้นฝั่งไปเลย อึ๊บ โอ้โห ดู ทุกคน โอ้ย บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง โอ้โห นี่ เอามาแบบบ่ได้เตรียมพร้อม บ่ได้เตรียมนัด บ่ได้นัดหมายทุกคน เอามาไว้เฉยๆ คิดว่าเผื่อมันจะติด ถ้าบ่ติดก็บ่เป็นไรทุกคน กะไว้อย่างนี้เด้ นั่นไง นั่นไง เอาเข้าแล้ว เบ็ดแค่4หลังทุกคน เหยื่อจิ้งหรีด เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนพี่น้อง ใส่ถุงเรียบร้อยทุกคน ดู นี่ โอ้โห ความใหญ่ ดู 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 แขน ถือว่าใหญ่ ใหญ่มากเลย แต่บ่รู้เด้อพี่น้อง ว่ามันจะมีกี่ตัว ผมก็กะว่าจะให้มันมีสักสองตัวสามตัวเนี่ยอยู่นี่อะ นู่นนะ จิ้งหรีดเรา อยู่ฟากฝั่งนึง โอ้ ใส่ไว้คือเก่าทุกคน อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูพรุ่งนี้ จิ้งหรีดเรายังอยู่ นี่หลังนู้นคือดิ้นๆ รูน้ำเฉยๆ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมใส่ไว้คือเก่าก่อน เบ็ดหลังนี้ ใส่ไว้คือเก่า โอเคครับผม โอเคครับ นี่ใส่แล้วเรียบร้อย เหยื่อเรา จิ้งหรีด เกาะปีกครับทุกคน เกาะปีก เพราะว่าเหยื่อเราจะได้บ่ต้องตาย อยู่ได้นานครับ เหยื่อจิ้งหรีดเราถ้าเราเกาะแบบนี้ ถ้าที่ไหนมีปลาช่อนนะครับ ยังไงก็เสร็จครับทุกคน โอเคทุกคน ฝากไว้แค่นี้ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับทุกคน จะได้มีคลิปใหม่มาให้ดูกัน สำหรับคืนนี้ก็ สวัสดีครับ